สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ผึ้งจะชวนมาเล่นสนุกกันนะคะ เป็นสิ่งที่ผึ้งชอบทำมากเลยในช่วงเนี้ย เนื่องจากว่าผึ้งขี้เกียจเปิดไพ่หลายแบบ อ่านไพ่เยอะๆนะคะ ก็จะใช้วิธีตั้งคำถาม แล้วก็แบ่ง ออกเป็น2กองนะคะ แล้วก็กำหนดคำตอบไว้ค่ะว่าใช่ไม่ใช่ หรือว่าดีไม่ดี หรือว่าคำตอบจะออกมาเป็นแนวไหนนะคะ แต่ว่าคำถามเนี้ยพอเราตั้งแล้วเนี่ยก็จะกำหนดคำตอบไว้2ทางนะคะ ผึ้งอยากจะชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันค่ะ ก็ทุกคนนะคะ ลองตั้งคำถามไว้ในใจเลยค่ะ แล้วก็ให้กำหนดว่ากองนี้นะคะ เป็นคำตอบที่1ค่ะ แล้วก็ ส่วนน้องคนนี้นะคะ เป็น คำตอบที่2ค่ะ ที่เลือกไว้ในใจนะคะ โอเค ถ้า The Sun ออกกองไหนนะคะ จะเป็นคำตอบของคำถามที่ตั้งไว้ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวผึ้งจะเปิดไพ่ทั้งหมด3รอบนะคะ เพื่อที่จะ confirm นะคะ ถ้า The Sun ออก กองไหนมากที่สุดก็ให้เป็น กองนั้นนะคะ เป็นคำตอบของวันนี้ค่ะ โอเค รอบแรกเนอะ The Sun ออกอันไหนนะ จริงๆ ช่วงนี้ผึ้งชอบเล่นแบบนี้มากเลย แล้วก็ มัน ง่ายดีค่ะ <laughs> บางทีเราก็อยากจะรู้เรื่องเดียวเนาะ คำถามเดียวเจาะลงไปตรงๆเลย เพื่อที่จะ confirm เคยเปิดจนหมดกองเหมือนกันค่ะ แต่ว่า วันนี้ก็จะอธิษฐานให้ The Sun ออกมาเร็วๆนะคะ เพราะว่าเราจะเปิดกัน3รอบค่ะ แต่ถ้าคลิปยาวไปเดี๋ยวผึ้งจะไปเร่ง ช่วงที่เปิดไพ่ให้เร็วขึ้นนะคะ โอ้ย <laughs> อันไหนแล้วนะ เอ๊ะ แกล้งหรือเปล่านะ เอ้ย ไม่ใช่ เย้ อันนี้นะคะ รอบแรกนะคะ The Sun ออกน้องกองที่2นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใหม่ อีก2รอบค่ะ มาดูกันว่าน้องจะออกกองเดิมไหมนะ ตั้งใจค่ะ โอ้ย ตื่นเต้นนะคะ ก็ยังจะสับไพ่กระโดดกระเด้งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ตัดสักหน่อยเนาะ พร้อมไหมคะ อันนี้คำถามเดิมนะคะ อันนี้เป็นคำตอบที่1ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นคำตอบที่2ค่ะ The Sun ออกกองไหนก็ กองนั้นจะเป็นคำตอบของคำถามที่ถามอยู่ในใจของทุกคนนะคะ โอ้ น้องออกกองเดิมค่ะ เดี๋ยวรอบสุดท้าย ถ้าออกกองเดิมอีกก็ เนาะ 100% สับกันเห็นๆนะคะ โอเค กรีดไพ่เนาะ เขาเรียกกรีดไพ่เนาะ ปกติน้องจะกรีดดีมาก แต่วันนี้รู้สึกแบบ เขินกล้องอัดครั้งแรกค่ะ โอเค ทำกันไปยาวๆนะคะ จะไม่ตัดคลิปเลยเนาะ พร้อมไหมคะ คำถามเดิม คำตอบที่1 คำตอบที่2ค่ะ ตื่นเต้นน่ะ ตื่นเต้นไหม น้องออกกองนี้ค่ะ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนค่ะ เอาใหม่ หรือเราจะเปิดอีกกอง <laughs> อีกรอบหนึ่งนะ เพื่อที่จะ confirm ดีไหมคะ เริ่มโลเล มา ลอง คิดซะว่าเล่นเทนนิสนะคะ เล่นกีฬาอะไรสักอันนึง ตัดสักรอบไหม ตึ้ง โอเคค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คำถามเดิม คำถามเมื่อกี้ คำตอบที่1 คำตอบที่2ค่ะ โอเค The Sun จ๋า Oops นะ ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนค่ะ